ครับก็ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ เล่นสีให้กับตัวอักษรนะครับก็ประมาณเหมือน ถ้าเราปรับแต่งสีตัวนี้ให้เป็นสีเหลืองก็จะเป็นประมาณของสีของ ไฟนะครับคราวนี้ผมก็จะใช้สีชมพูเนี่ยนะก็จะเป็นการ ใส่เอฟเฟกต์ให้กับตัวอักษรนะครับเป็นเอฟเฟกต์ประเภท ตัวอักษรที่เป็น มีสีวิ่งอยู่ภายในตัวอักษรนะครับ ครับก็ผมใช้ โปรแกรม vsdc video editor นะเป็นตัวฟรีแล้วก็ใช้งานได้เลยสามารถที่จะอัปโหลด วิดีโอที่เราทำเนี่ยไปใช้งานได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปอัปเกรดนะครับ ครับก็มาทำกันเลย นะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะใช้ ตัวใหม่นะ ก็ให้เราเข้ามาตั้งชื่อนะครับชิ้นงานที่เรา จะ ทำนะครับ เสร็จแล้วก็ finish นะครับ ต่อไปให้เรามาที่ตัวนี้นะตัว text นี่นะ text เสร็จแล้วก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็โอเคนะครับ อันนี้ให้เราทำการ ใส่กรอบก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่กรอบเนี่ย มันก็จะ มีปัญหาตัวนี้มันจะไม่ค่อยขึ้นนะเราต้องใส่กรอบเสร็จแล้วก็ มาปรับตัวนี้ก็คือจัดกลางนะครับแล้วก็ อันนี้จัดกลางหน้าอันนี้ก็คือจัด กลางอีกทีนึงนะตัวนี้นะ ถ้าเป็นภาษาไทยนะแนะนำมันจะมีแต่ตัวโทมาโฮนะอย่างเดียว นะอันนี้ผมจะใช้ภาษาอังกฤษไปนะ ตัวนี้เราสามารถที่จะ ตั้งไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเรื่อยๆทีหลัง ก็พิมพ์ได้เลยครับ คราวนี้เวลาเราพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยให้เราคลิกข้างนอกก่อนครั้งหนึ่งแล้วก็ถึงเข้าไปคลิกข้างในอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่า ถ้าไม่งั้นเนี่ยเราจะปรับอะไรเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้นะพอเรา คลิกข้างนอกครั้งนึงคลิกข้างในครั้งเสร็จแล้วทีนี้เรา มาตั้งตัวนี้นะตัว ก็เป็น เท่านี้ไปเลยนะเสร็จแล้ว ความหนานะครับ ตั้งความหนาไปสุดๆไปเลยเสร็จแล้วนะครับให้มาตัวนี้ อันนี้ก็เป็นระยะห่างของตัวอักษร คลิกค้าง ไว้เลยก็ได้นะเสร็จแล้วก็ นะครับ ตอนนี้พอเราเสร็จตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรนอกจากว่าให้มาที่ตัวนี้เลย Video Effect นะครับ มาที่ตัว Nature นะครับ เห็นคำว่าไฟนะไฟนะมาที่ตัวคำว่าไฟนะ เสร็จแล้วก็โอเค ไอ้ตัวเนี้ยเขาให้มาก็คือ10กับ20นะ แล้วก็100อันเนี้ย ความเข้มของสีนะครับก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ ก็จะให้สัก90ไปก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็10เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะ Frame Ready นี่ก็คือ ใช้ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วลองเล่นดูนะ อันนี้คือความเข้มนะ 90% นะคือความเข้ม ส่วน 10% เนี่ยไอ้คือตัวจางๆนะครับ ถ้าเราต้องการให้มันจางอีกนะครับ ถ้า5เลยเนี่ยมันก็จะขาวเลยนะครับอันนี้ก็ลองดูสัก8สัก8 8นี่ก็เกือบจะขาวแล้วนะตัวนี้ ก็ลองเล่นนะ เนี่ยมันก็คือเกือบจะขาวเลยนะจะมีส่วนที่ว่าเกือบจะขาวอยู่ คราวนี้ถ้าเกิดว่าใครต้องการเน้นนะครับต้องการเน้นตัวนี้ ก็เป็น 100% ไปเลยหรือว่า100 กว่าก็ได้นะ เน้น 100% ไปเลยนะ ที่ดูนะ โอเคนะครับคราวนี้ ส่วนว่าใครที่ว่าต้องการคือ ให้มันเบลอนะตัวนี้มันอาจจะตัวหนังสือถ้ามันคมเกินไปถ้าใครต้องการที่จะเบลอ นะครับถ้าต้องการที่จะเบลอเราก็ ให้ไปที่ตัวนี้ก่อนตัวนี้ถ้าต้องการที่จะเบลอให้เรามาที่ตัวนี้ก่อนนะ คลิกขวาที่ตัวนี้นะครับ ทีนี้ให้เรามาคลิกขวาที่ชิ้นงานนะ เสร็จแล้วก็มาที่ตัว duplicate นะ duplicate นะก็คือการก๊อปนะการก๊อปอันนี้คืออักษรนี่มันซ้อนกันอยู่นะครับ มันซ้อนกันอยู่ก็ให้เราปรับ ให้ตัวอักษรเนี่ยให้มันเข้ากันพอดีนะ อย่าให้มันซ้อนนะนี้นะครับ วันนี้พอเราได้ตรงนี้นะเสร็จแล้วนะครับก็ ให้เรานะครับให้เรา double click ตรงนี้นะครับ double click นะครับ นะ คราวนี้มาที่ตัวนี้ Video Effect นะครับ มาที่ตัว Filter มาที่ตัว Gaussian Blur นะ ก็โอเค เราจะเบลอเท่าไหร่นะตัวนี้คือการเบลอนะคือเบลอเท่าไหร่อันนี้ให้มา4ก็คือมันก็จะเบลออยู่แล้วนะอันนี้เราก็ดูสัก10สัก10นะครับ นะครับ ตัวนี้เห็นนะครับตัวข้างบนเนี่ย extend the ตัวคลิกเนี่ยนะเนี่ยนะครับ ให้เราคลิกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็คลิกตรงนี้ลูกศรตรงนี้ มาคลิกที่ตัวนี้ True นี่นะ นะเห็นความเบลอนะ ถ้าลองเล่นดู เนี่ยอักษรก็จะเบลอขึ้น ถ้าต้องการเบลอมากกว่านี้ก็ตั้งตัวนี้นะ เอาตัวนี้เป็นตัวตั้งนะถ้าต้องการเบลอมากขึ้นนะ นะครับ ครับ ก็ไอตัวอักษรเนี่ยสามารถที่นำไปใช้งานได้เลยนะครับ สามารถได้ใช้งานได้เลย เพราะว่าโปรแกรมไอตัวเนี้ยวิธีการนำตัวไอเจ้าตัวเนี้ยออกไปใช้เนี่ย ผมก็แนะนำไว้แล้วนะในวิดีโอ ที่เคยทำเอาไว้นะก็ ไปหาทำแล้วก็นำออกไปใช้ได้เลยนะครับ ครับวันนี้ผมก็แนะนำวิธีการสร้าง color effect in text นะครับเอาไว้ก็คือการสร้างสีหรือการเล่นสี ให้ตัวอักษรนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ